สวัสดีครับ ก็พามาดูลูกนี้นะครับ เป็นอีกลูกหนึ่งที่ใช้ได้ทนมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Amaron hi life 80D 26 ขั้ว L นะครับ ตัวนี้มาดูกันว่าติดตั้งให้ลูกค้าไปเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ติดตั้งไปตั้งแต่ปี 16 16 เดือน 9 นะครับ ปัจจุบันปี 20 เดือน 10 ก็ลูกนี้ก็คือใช้มาเกิน 4 ปีนะครับ 4 ปีกับอีก 1 เดือนนะครับ ก็ไปดูอันนี้จะติดตั้ง ในรถลูกค้าเป็น รถกระบะ Isuzu Dmax เครื่อง 2,500 cc นะครับ <coughs> ก็เป็นรถเดิมๆนะครับ ลูกนี้ไม่ใหญ่นะครับ เป็นเขาเรียกว่าลูกสั้นกระบะลูกสั้นนะครับ อันนี้ นิยมใส่ในรถกระบะพวก D-Max 1.9 หรือว่า พวกนาวาร่านะครับ อันนี้เป็นกระบะลูกสั้น ตัวนี้รับประกันถึง 2 ปีเลยนะครับ CDA วัดจริงได้ประมาณสัก 650 โดยเฉลี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ทนมากๆนะครับ ไปดูนะครับในช่องใส่นี่จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็น Isuzu Dmax เครื่อง 2,500 cc นะครับ อันนี้เขาจะเผื่อไว้สำหรับใส่แบตได้ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ลูกใหม่พอดีรุ่นนี้ของขาดเลยใส่ Amaron Go 95D 31L ให้ลูกค้านะครับ ก็ทนมากๆครับในรุ่นนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งรุ่น อันนี้เป็นรุ่น Amaron hi life 80D 26L นะครับ ก็สวัสดีครับ